สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ขาดอยู่สองอย่าง คือประชาธิปไตยกับความยุติธรรม ท่านผู้ชมครับ การก่อหนี้ยืมสินจำนวนมหาศาล และมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยมุ่งพึ่งพาและส่งเสริมรายได้จากการส่งออกและการท่องเที่ยวอย่างเดียวเป็นด้านหลัก นอกจากจะไม่ช่วยให้เศรษฐกิจในภาพรวมกระเตื้องขึ้นแล้ว กลับจะยิ่งไปซ้ำเติมสถานการณ์ของชาติให้ตกต่ำบอบช้ำมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะไหนจะเป็นการก่อภาระให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ไหนจะเป็นการสร้างหนี้มากขึ้นแบบดินพอกหางหมู ไหนจะทำให้ประเทศขาดดุลงบประมาณแบบยืดเยื้อเรื้อรัง ไหนจะเป็นการส่งเสริมให้พ่อค้านักธุรกิจนายทุนผู้ส่งออกผู้ประกอบการและชนชั้นสูงใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่ระมัดระวัง ซึ่งทำให้เงินตราไหลออกนอกประเทศไม่หยุด ไหนจะทำให้พ่อค้านักธุรกิจนายทุนผู้ส่งออกผู้ประกอบการและชนชั้นสูงนั้นตั้งหน้าตั้งตาเอารัดเอาเปรียบและตักตวงผลประโยชน์และขูดรีดเอากับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยกดราคาผลผลิตการเกษตรและการประมงทุกชนิด กดราคาแรงงานขั้นต่ำ ซึ่งทำให้กลายเป็นว่าพ่อค้านักธุรกิจนายทุนผู้ส่งออกผู้ประกอบการและชนชั้นสูงในประเทศนี้ร่ำรวยมหาศาล ไม่ใช่เป็นเพราะฝีไม้ลายมือในการบริหาร หรือความสามารถในการลดต้นทุนการผลิตโดยภาพรวม หากแต่เป็นความร่ำรวยมหาศาล จากการลดต้นทุนทางด้านผลผลิตการเกษตรและผู้ใช้แรงงาน คือเกษตรกรผู้ใช้แรงงานชาวประมงและผู้ใช้แรงงานเป็นด้านหลัก นอกเหนือจากการหลบเลี่ยงภาษีและกระบวนการผลิตซึ่งไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ชมครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยอู้ฟู่ของคนเพียงหยิบมือเดียวในประเทศนี้ เกิดจากการปกครองแบบกดขี่ขุดเลือดขุดเนื้อ และเอารัดเอาเปรียบคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่ประกอบด้วยเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวประมงผู้ใช้แรงงานและประชาชนระดับรากหญ้า ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ดังนั้นระบบการเมืองการปกครองของประเทศ ที่บริหารจัดการจนสามารถตัดแบ่งเอารายได้ของพ่อค้านักธุรกิจผู้ส่งออกนายทุนในธนาคารผู้ประกอบการและชนชั้นสูง ลงได้บ้างในภาพรวม ไม่ต้องมากหรอกครับแม้เพียงสัก10%ของรายได้ทั้งหมด ของคนเพียงหยิบมือเดียวนี้ ซึ่งหมายความว่าใน10%นี้ รวมถึงรายได้จากการทุจริตคอร์รัปชันที่คนกลุ่มนี้ได้รับด้วย ก็จะสามารถทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนระดับรากหญ้าและข้าราชการชั้นผู้น้อยลืมตาอ้าปากและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างทันตาเห็น ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเท่านั้น ที่จะทำให้ปรากฏการณ์เช่นว่านั้นเกิดขึ้นได้ในประเทศนี้ ยิ่งถ้าประชาธิปไตยในประเทศนี้ก้าวหน้าและต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขณะที่การบริหารจัดการและกระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถตัดแบ่งรายได้ของพ่อค้านักธุรกิจนายทุนผู้ส่งออก ผู้ประกอบการและชนชั้นสูง รวมถึงการคอร์รัปชันลงได้ถึง40%เมื่อนั้นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก็จะมีรายได้โดยเฉลี่ยสูงขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ อย่างชนิดที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ และเมื่อนั้นแหละการคอร์รัปชันและการพล่าผลาญทำลายทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งสิ่งแวดล้อม ก็จะค่อยๆหมดไปจากสังคมไทย ขณะเดียวกัน การทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง และวิธีบริหารจัดการประเทศตลอดจนกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพเช่นว่านั้น ก็คงไม่ได้ทำให้คนรวยขาดทุนแต่อย่างใด อาจจะเป็นเพียงขาดทุนกำไรลงไปบ้าง แต่การขาดทุนกำไรของคนรวยเพียงหยิบมือเดียว แล้วทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ได้ลดการขาดทุนและรายได้โดยเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้น ย่อมหมายถึงกำไรของประเทศ ซึ่งถือว่าคุ้มเกินคุ้ม เมื่อกำไรของประเทศเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี นานวันเข้าประเทศนี้ก็จะมีเสถียรภาพมั่นคงขึ้น คนจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น คนชั้นกลางก็มีฐานะมั่นคงขึ้น คนรวยก็ยังจะรวยต่อไป แต่จะอยู่อย่างสุขสบายปลอดภัยไร้กังวลมากขึ้น ภาวะการขาดดุลงบประมาณของประเทศก็หมดไป ประเทศไทยนั้นมีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วที่จะทำให้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และสงบสุขร่มเย็นอย่างยั่งยืนได้ ขาดอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ นั่นก็คือประชาธิปไตยและความยุติธรรม ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าขาดอยู่สองอย่างคือประชาธิปไตยและความยุติธรรม ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ